สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง DuangDD Channel วันนี้เจอกับอาจารย์บอลนะครับ อาจารย์บอลขออนุญาตเปิดดวงสำหรับเดือนเมษายนของคนเกิดวันจันทร์นะครับ คนเกิดวันจันทร์ดวงจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยนะครับ ทั้งเรื่องของ การงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะครับ ขอเรียนตั้งแต่เรื่องของการงานก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ตามด้วยเรื่องของการเงินนะครับว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ตามด้วยเรื่องของความรักของคนเกิดวันจันทร์ว่าเป็นอย่างไรนะครับ การงานในของคนเกิดวันจันทร์นะครับ การงานเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความลงตัวเล็กน้อยนะครับนะทำอะไรอยู่ก็ค่อนข้างที่จะ มองดูว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ มีเจ้านายผู้หญิงคอยให้การช่วยเหลือ เกื้อกูล คอยช่วยเหลือนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน การสนับสนุนเรื่องงาน การให้คำปรึกษานะครับ การให้ ข้อแนะนำข้อคิดเห็นต่างๆนะครับ มองดูว่าเรามีโอกาสที่จะขยับขยาย นะครับ เกี่ยวกับงานได้มากยิ่งขึ้น การงานของคนเกิดวันจันทร์ประสบความสำเร็จดีครับ ทั้งต้นเดือนและปลายเดือนนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับสำหรับในเรื่องของการ เงินนะครับ การเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับ การเงินคนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะฮะมองดูว่ายังนิ่งๆอยู่นะครับ ช่วงนี้ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังนะครับ ทั้งเรื่องของหนี้สิน เจ้าหนี้ลูกหนี้ต่างๆนะครับ ให้ระวังคน รอบข้างนะครับ หรือคน ที่เรียกว่า คนที่ไม่รู้จักนะครับ มาขอยืมเงิน ต้องระวังด้วยนะครับ อาจารย์แนะนำนะครับ แก้เคล็ดโดยการไปทำบุญนะครับทำบุญบ่อยๆครับจะเสริมดวงเรื่องของการเงินได้ดียิ่งขึ้น การเงินยังนิ่งๆนะครับสำหรับคนเกิดวัน อังคารนะครับ เรื่องของความรักนะครับ ความรักมองดูว่า ค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง แต่ให้ระวังเรื่องของ อารมณ์เด็กๆนะครับ อารมณ์เด็ก ความเอาแต่ใจทำอะไรที่มันหุนหันพลันแล่น ไม่ค่อยดีมากนักนะครับ อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ให้ระวังนะครับ คู่ของคุณหรือแฟนของคุณเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะไปปิ๊งปังโบ๊ะบะกับ คนอื่นก็ได้ แต่ก็ยังไม่ค่อยจริงจังกับอีกฝ่ายหนึ่งมากนักนะครับ อันนี้ต้องสอดส่องต้องระวังด้วยนะครับ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนจริงใจ เจอคนรักดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ ช่อง DuangDD Channel กับอาจารย์บอลด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์บอลลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ